กราบเรียนท่านคณะกรรมการ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปุญญพัฒน์ อ่อนสนิท นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุงค่ะ ดิฉันมีความสนใจในรายวิชาคณิตศาสตร์ และชื่นชอบการทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ ดิฉันมีเกรดเฉลี่ยตลอดภาคปีการศึกษา สี่ เทอม อยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ ค่ะ นอกเหนือจากเวลาเรียนนะคะ ดิฉันชอบทำกิจกรรมการเล่นกีฬาบาสเกตบอลค่ะ เนื่องจากเป็นกีฬาที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพร่างกายของดิฉัน และยังเป็นกิจกรรมที่ช่วยลดความเครียดของดิฉันได้เป็นอย่างดีค่ะ ดิฉันเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอัธยาศัยที่ดี มีความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคค่ะ อีกทั้งยังเป็นคนที่พร้อมเรียนรู้สิ่งต่างๆ และเข้ากับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีค่ะ ผู้ปกครองของดิฉันนะคะ ทั้งคู่ประกอบอาชีพพนักงานบริษัทค่ะ อาชีพที่ฉันอยากทำในอนาคตนะคะ คืออาชีพนักบัญชีค่ะ ซึ่งฉันเล็งเห็นว่าอาชีพนักบัญชีเป็นอาชีพที่มีความมั่นคง มีความก้าวหน้าทางการงาน อีกทั้งฉันสามารถนำความรู้และความสามารถมาใช้ในการบริหารการเงินของดิฉันได้ค่ะ สาเหตุที่ฉันเลือกเรียนบัญชีนะคะ เพราะว่าดิฉันได้เล็งเห็นว่าคณะบัญชีเป็นคณะที่สามารถนำความรู้และประสบการณ์ต่างๆในการเรียนมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ และฉันอยากนำความรู้และความสามารถของดิฉันไปใช้ช่วยส่งเสริมองค์กรหรือมูลนิธิที่ต้องการความช่วยเหลือด้านการเงินและการบัญชีค่ะ สาเหตุที่ฉันเลือกเข้าศึกษาต่อในคณะบัญชีบัณฑิต มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เนื่องจากมหาวิทยาลัยมหิดล หลักสูตรบัญชีบัณฑิต เป็นคณะที่เน้นการส่งเสริมทักษะด้านภาษา อีกทั้งยังมีคณาจารย์ผู้มีความรู้ความสามารถด้านศาสตร์บัญชี และคณะบัญชีบัณฑิต มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นแหล่งผลิตนักศึกษาที่มีคุณภาพสู่สังคม ซึ่งเห็นได้จากศิษย์เก่าที่ได้รับการยอมรับมากมายค่ะ หากดิฉันได้เข้าศึกษานะคะ ดิฉันมีแผนจะขอทุนการศึกษาค่ะ เนื่องจากเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของผู้ปกครองค่ะ กิจกรรมที่ดิฉันทำจิตอาสา คือกิจกรรมการทำจิตอาสาณโรงพยาบาลบ้านโป่งค่ะ เป็นกิจกรรมที่ช่วยเหลือหรือและบริการผู้ป่วยภายในวอร์ดค่ะ และกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ซึ่งฉันได้ดำรงตำแหน่งเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุงค่ะ ซึ่งได้มีกิจกรรมการทำจิตอาสาภายในและภายนอกโรงเรียนต่างๆมากมายค่ะ กิจกรรมที่ดิฉันได้เข้าร่วมคือกิจกรรม การเป็นวิทยากร ค่ายคณิตศาสตร์ ณ โรงเรียนวัดบ้านใหม่ และโรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุงค่ะ อีกทั้งดิฉันได้รับการคัดเลือกเข้าค่ายชีววิทยา ณ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรี และการเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ ณ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ปัญหางานกลุ่มที่พบนะคะ ปัญหาที่ฉันพบคือปัญหาการสื่อสารที่ขาดความชัดเจนค่ะ ซึ่งดิฉันและเพื่อนๆได้แก้ปัญหาโดยการพูดคุยกันอย่างเปิดเผยค่ะ คือการนั่งประชุมกันค่ะ เพื่อหาทางออกของปัญหาและแนวทางที่ดีที่สุดค่ะ ปัญหาในการใช้ชีวิตนอกบ้านนะคะ ดิฉันไม่มีปัญหาในการใช้ชีวิตนอกบ้านอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าดิฉันเป็นคนที่พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพร้อมปรับตัวได้อย่างดีค่ะ เกรดเฉลี่ยของดิฉันนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ตลอด สี่ ภาคการศึกษาอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ และรายวิชาภาษาอังกฤษอยู่ที่ สามจุดหกหก ค่ะ ช่องทางที่ฉันได้รับข่าวสารของคณะบัญชีบัณฑิต มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ จะมีช่องทาง Instagram ของคณะ แล้วก็มีช่องทางการ Open House ค่ะ และช่องทาง เอ็ม ยู ที แคท ค่ะ ขอบคุณค่ะ